สวัสดีค่ะนักเรียนคะพบกับครูอ้อมอีกเช่นเคยในวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีค่ะ ที่นักเรียนทราบกันแล้วว่าในวิชานี้ประกอบด้วยเนื้อหา 7 บท ซึ่ง 3 บทแรกอยู่ในส่วนที่เรียกว่าเทคโนโลยีน่ารู้ วันนี้ยังอยู่ในหัวข้อของบทที่ 2 ค่ะ โดยหัวข้อมีชื่อว่าสาเหตุหรือปัจจัยการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี นักเรียนอาจจะเคยสังเกตมาแล้วว่าเทคโนโลยีรอบตัวเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ ก่อนอื่นขอแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ หลังจากเรียนบทนี้แล้วครูก็คาดหวังให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีได้ นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้ครูอยากให้นักเรียนสังเกตสภาพโต๊ะในช่วง 2 ปี ในช่วง 2 ปีที่แตกต่างกัน 30 ปีเลยค่ะ ภาพแรกอยู่ในส่วนปี 1981 ค่ะ ส่วนภาพที่ 2 อยู่ในปี 2014 ห่างกัน 30 ปีค่ะ นักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ในภาพแรกค่ะ นักเรียนอาจจะเห็นหนังสือพิมพ์ คอมพิวเตอร์ หนังสือ โทรศัพท์ กล้องถ่ายรูป และอุปกรณ์อื่นๆ อีกมากมายเต็มโต๊ะเลย แต่เมื่อ 30 ปีผ่านมา สภาพโต๊ะโล่งเลยใช่ไหมคะ เหลืออุปกรณ์หลักๆ เพียงแค่แว่นตา โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์มือถือ และมีเพิ่มเข้ามาก็คือแอปพลิเคชันต่างๆ สองภาพนี้บ่งบอกได้ชัดเจนว่าเทคโนโลยีในช่วง 30 ปีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายเลยทีเดียว แล้วถ้าเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเราล่ะคะ นักเรียนสามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ อย่างเช่น การซื้อขายสินค้าหรือบริการ นักเรียนอาจจะเคยสังเกตว่า มีระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น จับจ่ายใช้สอยสะดวกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ หรือถ้าในรูปแบบของข้อมูลความรู้จากแต่ก่อน ข้อมูลความรู้อาจจะอยู่ในรูปแบบหนังสือ ตอนนี้อยู่ในรูปแบบของอีบุ๊ก มีระบบการศึกษาออนไลน์แล้ว นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ถ้ามองในแง่ของเครื่องมืออุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวก ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์แล้วเราก็ยิ่งมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น อะไรคือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเหล่านี้ ครูได้สรุปมาเป็น 5 สาเหตุหรือ 5 ปัจจัยค่ะ นั่นก็คือความต้องการของมนุษย์เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา องค์ความรู้และความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆร่วมคือเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม รวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วย เราจะได้เรียนรู้ในรายละเอียดของแต่ละด้านกันค่ะ ไปเริ่มที่สาเหตุหรือปัจจัยแรก แน่นอนว่า ในการดำเนินชีวิตหรือในการทำกิจกรรมต่างๆ ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยย่อมเจออุปสรรคหรือปัญหาต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้น มนุษย์ก็ต้องการแก้ปัญหาเหล่านั้น เลยเป็นที่มาของเทคโนโลยี อย่างเช่นในรูปนี้เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องของการสื่อสารทางไกล จากที่เรามีปัญหาเรื่องการอยู่ไกลกันเนี่ยทำให้สื่อสารลำบากเนี่ยเริ่มต้น อาจจะเป็นแค่การเขียน แล้วก็ส่ง โดยนกหรือต่อมาก็มีการส่งโดยเป็นทางจดหมายหรือต่อมาอาจจะเป็นโทรเลขจนตอนนี้เทคโนโลยีนั้นถูกพัฒนามาเป็นเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ หรืออาจจะเป็นการทำงานโดยการประชุมผ่านวิดีโอทางไกลแล้วนั่นก็เป็นการแก้ปัญหา ในเรื่องของการสื่อสารไกลนี่เป็นตัวอย่างเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการ ที่มนุษย์ต้องการแก้ปัญหาแล้วทำให้เกิดเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมากมาย ด้านต่อไปค่ะเป็นเรื่องของ ความรู้และความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆซึ่งเป็นสาเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่า มีเสื้อผ้าที่ผลิตโดยใช้เทคโนโลยีนาโน นั่นก็คือเป็นการใช้ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับนาโนทำให้สามารถผลิตเสื้อที่มีคุณสมบัติพิเศษ เช่นการลด การเปียกชื้นลดรอยยับช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ช่วยลดการเกิดกลิ่น อย่างนี้ก็เป็นผ้าหรือเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่มที่เกิดจาก ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับนาโน มีศาสตร์อื่นๆอีกไหม มีค่ะ เช่นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ทำให้เราสามารถพัฒนาระบบควบคุมการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าในอาคารบ้านเรือน โดยใช้อุปกรณ์สื่อสารอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต ควบคุมการทำงานของหลอดไฟของโทรทัศน์ทำให้ ทำงานได้ ผ่านโทรศัพท์มือถือดีไหมคะ นั่นก็คือที่มาของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี ซึ่งเป็น เรื่องของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเอง สาเหตุหรือปัจจัย อีกอันนึงที่มีความสำคัญ นั่นก็คือ เศรษฐกิจค่ะ แน่นอนเมื่อมีการขยายตัวของเศรษฐกิจ ก็กิจกรรมต่างๆก็ต้องดำเนินไปด้วยความรวดเร็วให้ทันกับการขยายตัวของเศรษฐกิจนั้น จึงเกิดเป็นเทคโนโลยีต่างๆให้สอดคล้อง อย่างเช่น รูปแบบการชำระเงินที่เปลี่ยนไปค่ะ ในอดีตเราอาจจะใช้เงินสด แต่ตอนนี้ใช้เงินสดลดน้อยลง เปลี่ยนเป็นการชำระเงินค่าสินค้าหรือบริการต่างๆผ่านช่องทางดิจิตอลมากขึ้น เพื่อที่จะให้ ทันกับการขยายตัวของเศรษฐกิจนั่นเอง อีกสาเหตุหรือปัจจัยหนึ่งค่ะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าวิถีชีวิต นะคะทำให้ เกิดเทคโนโลยีได้เหมือนกัน อย่างเช่นสังคมหรือวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิตของผู้คนในเมือง ในชุมชนเมืองค่ะ มีแนวโน้มที่จะมีครอบครัวเป็นลักษณะครอบครัวเดี่ยว อาจจะมีสมาชิกในห้องพักเพียงแค่1หรือ2คน ทำให้รูปแบบวิถีชีวิตนั้นเปลี่ยนไป การทำอาหารหรือการใช้บริการต่างๆนั้น เปลี่ยนไป อย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยต้องมีเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต อย่างเช่นการ ระบบสั่งอาหารออนไลน์ส่งตรงถึงบ้าน การผลิตอาหารกึ่งสำเร็จรูปหรืออาหารสำเร็จรูปที่ให้สอดคล้องกับจำนวนคนที่น้อยลง อย่างนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากสังคมและวัฒนธรรม แปลงไป ต่อไปค่ะ เป็นสาเหตุหรือปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม แน่นอนว่าเมื่อมีการ พัฒนา ด้านเศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรม แต่ถ้าไม่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมนี้ก็อาจเกิดมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อมได้พอเกิดมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อม มนุษย์ก็ต้องการแก้ปัญหานั้น ก็เกิดกลายเป็นเทคโนโลยี ที่ช่วยลดมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อมในรูปแบบต่างๆ เช่นเทคโนโลยีการจัดการขยะ เทคโนโลยีเรื่องของการผลิตวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นวัสดุที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่าย แบบนี้ก็เป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีเกิดจาก การต้องการลดมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อม ครูได้ยกตัวอย่าง สาเหตุหรือปัจจัยการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีด้านต่างๆมาแล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนได้ สังเกตว่าเอ๊ะลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี้ยมีอะไรบ้างค่ะนักเรียนสังเกตไหมว่าเทคโนโลยีบางเทคโนโลยีนั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์อีกเลย มีเทคโนโลยีอะไรบ้างคะ อย่างเช่นโทรเลขไงคะ โทรเลขนั้นในยุคหนึ่งนั้นนิยมใช้เพื่อสื่อสารทางไกลใช่ไหมคะแต่เมื่อมีการเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบจดหมายหรือตอนนี้เป็นอีเมล เทคโนโลยีโทรเลขก็ ไม่ถูกใช้อีกต่อไป นั่นก็เป็นตัวอย่างที่บอกว่า เทคโนโลยีบางเทคโนโลยีนั้นเป็นประโยชน์หรือว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น นะคะ ต่อไป มีอะไรอีกบ้าง นักเรียนสังเกตไหมว่าบางเทคโนโลยีนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆได้อีก อย่างเช่นอีเมล เทคโนโลยีอีเมลเนี่ยถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาจากการส่งจดหมายมาอยู่ในรูปแบบของการส่งข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นก็ทำให้ มีการส่งข้อมูลได้มากมายยิ่งขึ้นนะคะหรือการ พัฒนาโปรแกรมประยุกต์หรือแอปพลิเคชันในด้านต่างๆเมื่อมีการพัฒนาแอปพลิเคชันก็มีการต่อยอดให้เป็นแอปพลิเคชันด้านต่างๆด้านการแพทย์ด้านเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นในรูปนี้เป็นแอปพลิเคชันด้านการวัดอุณหภูมิเท้า ของผู้ใช้โดยการสวมใส่ถุงเท้าที่มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ก็จะทำให้เราสามารถทราบอุณหภูมิ ผู้ใช้ได้แบบนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ต่อยอดมาจากแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมว่าบางทีบางครั้งบางสถานการณ์นั้นเทคโนโลยีเกิดขึ้น อย่างรวดเร็วมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างเช่นรถจักรยานดัดแปลงรถจักรยานยนต์ดัดแปลงให้มี สูงขึ้น พ้นจากน้ำใช่ไหมคะมีผู้โดยสารมาด้วย เกิดจากเหตุการณ์อะไรคะแบบนี้ เกิดจากอุทกภัยค่ะ ทำให้ต้องปรับรถจักรยานยนต์ ทำให้ต้องดัดแปลง เพราะฉะนั้นในบางสถานการณ์เช่นอาจจะเป็นอุทกภัยภัยธรรมชาติอื่นๆสงครามหรือแม้แต่โรคระบาดก็จะทำให้เกิดเทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็วอย่างเช่นตอนนี้มีสถานการณ์โควิด โรคระบาดโควิด มีความต้องการใช้หน้ากากอนามัยจำนวนมากจึงไม่เพียงพอที่เกิดเป็นเฟสชิลด์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วย ป้องกันการแพร่เชื้อได้ แบบนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะครูได้ยกตัวอย่างสาเหตุหรือปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีด้านต่างๆแล้ว แล้วก็ให้นักเรียนได้สังเกตลักษณะการเปลี่ยนแปลงแล้ว ตอนนี้ครูอยากให้นักเรียนได้ฝึก วิเคราะห์เองบ้าง ครูจะให้ ตัวอย่างเทคโนโลยีมา3เทคโนโลยีค่ะ นั่นก็คือเครื่องนุ่งห่ม เครื่องพิมพ์ กล้องถ่ายรูป ครูอยากให้นักเรียนเลือกเทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งค่ะ จาก3รายการนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็อธิบายลักษณะการเปลี่ยนแปลงจากอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็วิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะ ครูให้เวลานักเรียนในการคิดวิเคราะห์นี้ประมาณ 15 นาทีนะคะ นักเรียนอาจจะหยุดการดูเนื้อหาในส่วนนี้ไว้ก่อน แล้ว 15 นาทีเรากลับมาพบกันเพื่อดูแนวทางการวิเคราะห์ว่าเป็นอย่างไร เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคะได้ฝึกคิดวิเคราะห์และเลือกเทคโนโลยีอะไรบ้าง ทบทวนว่าครูนั้นให้นักเรียนได้ ฝึกคิดวิเคราะห์โดยเลือกเทคโนโลยีมา1เทคโนโลยีนะคะแล้วก็อธิบายลักษณะ รวมถึงวิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนั้น เรามาเริ่ม ดูแนวทางการวิเคราะห์เทคโนโลยีแรกกันเลยค่ะมีใครเลือกเครื่องนุ่งห่มไหมคะแจ้งไว้ก่อนว่านักเรียนอาจจะเลือกไม่เหมือนครูนะคะครูเพียงแต่เสนอแนวทางเท่านั้นเองครูเลือก นำเสนอเทคโนโลยีเครื่องนุ่งห่มแบบตัวนี้ค่ะนักเรียนเห็นรูปเนาะ นั่นก็คือชุดกันหนาวที่สวมใส่ด้านในหรือที่นักเรียนรู้จักในชื่อของลองจอนบางทีก็ถูกเรียกว่า long underwear ก็ได้นะคะ เป็นชุดที่เราสวมใส่ ต่อจากชุดชั้นในแล้วก็มีชุดลองจอนแล้วก็มีเสื้อผ้าสวมทับอีกทีเพื่อให้ ร่างกายอบอุ่นใช่ไหมคะโดยเฉพาะประเทศทางที่อากาศหนาวนิยมใช้กัน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในเทคโนโลยี ลองจอน ถ้าในอดีตนะคะนักเรียนรู้ไหมว่ามีการผลิตลองจอนเนี้ยจากเส้นใยฝ้ายค่ะ หรือบางทีอาจจะใช้โพลีเอสเตอร์ผสมขนสัตว์ผสมหรือบางบริษัทอาจจะใช้ขนสัตว์ 100% เลย แต่ในปัจจุบันนี้มีการพัฒนาใช้เส้นใยชนิดพิเศษค่ะ โดยทำให้มีเนื้อผ้า ละเอียดมากยิ่งขึ้นเก็บความร้อนได้ดี ทำให้ความร้อนนั้นไม่เล็ดลอดออกไปภายนอกทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำหนักเบาสวมใส่สบาย นั่นก็เป็น เทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นแล้วนะ แล้วอะไรล่ะคะคือสาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ แน่นอนค่ะว่ามนุษย์คือปัจจัยหลักเพราะว่ามนุษย์ต้องการความ เครื่องนุ่งห่มที่สวมใส่สบายสวยงามและเหมาะสมกับฤดูกาล แล้วนอกจากนี้ก็ เครื่องนุ่งห่มนี้จะ พัฒนาขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ทางด้านการผลิตเส้นใยผ้า นี่ก็คือสาเหตุหรือปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ลองจอนนะคะ เทคโนโลยีต่อไปคือเครื่องพิมพ์ค่ะ ใครเลือกเครื่องพิมพ์มั้งคะ นักเรียนรู้กันดีว่าใน อดีตนั้นการพิมพ์นั้นมีเป็นการพิมพ์2มิติซึ่งเป็นการพิมพ์ ลงบนกระดาษพลาสติกหรือว่าวัสดุอื่นๆนะคะแต่โดยหลักๆนั้นก็คือใช้หมึกพิมพ์ในการพิมพ์แต่ตอนนี้ถูกพัฒนามาเป็นการพิมพ์3มิติแล้ว นั่นก็คือการใช้การขึ้นรูปชิ้นงาน3มิติเลย ก็จะใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์หรือว่าการผลิตอุปกรณ์การแพทย์ นะคะ อย่างนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี แล้วอะไรคือสาเหตุล่ะคะ สาเหตุก็คือมนุษย์มีความต้องการเครื่องมือสำหรับการพิมพ์ชิ้นงาน เป็นการขึ้นรูปแบบ3มิติ และนอกจากนี้ก็ยังต้องใช้ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านการพิมพ์โดยเฉพาะด้านวัสดุประเภทพลาสติก ต้องเป็นชนิดพิเศษสำหรับการขึ้นรูปชิ้นงานได้ด้วย นี่ก็คือตัวอย่างด้านเทคโนโลยีด้านเครื่องพิมพ์นะคะ เทคโนโลยีต่อไปมีใครเลือกกล้องถ่ายรูปไหมคะ นักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของกล้องถ่ายรูปจากอดีตจนถึงปัจจุบันบ้างคะ แน่นอนว่าแต่ก่อนนั้นมีการบันทึกภาพลงฟิล์ม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นจากการเปลี่ยนสัญญาณภาพลงฟิล์มแล้วก็เป็นสัญญาณดิจิตอลไปแล้ว มีอะไรบ้างคะที่พัฒนาขึ้นมา มีหน่วยความจำ ที่มีทั้งภายนอกและภายในทำให้ได้จำนวนภาพที่มากขึ้น นอกจากนี้ก็ได้จอแสดงผลที่ได้ภาพสีที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น แน่นอนค่ะสาเหตุหลักก็คือมนุษย์ต้องการ ถ่ายภาพที่ ให้เหมือนกับสภาพที่ตาเรามองเห็นมากที่สุด และมีความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ในด้านการพัฒนาเลนส์เซนเซอร์ เพื่อรับและเปลี่ยนสัญญาณภาพเป็นสัญญาณดิจิตอลนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีของกล้องถ่ายรูปนะคะ ครูได้ยกตัวอย่าง ให้นักเรียนได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีและให้นักเรียนได้วิเคราะห์แล้วนะคะ ถ้านักเรียนได้อยากศึกษา เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนอาจจะไปดูเรื่องของวิวัฒนาการด้านรูปแบบของการฟังเพลง ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ซึ่งก็สอดคล้องกับทั่วโลกนะคะ การฟังเพลงในสหรัฐอเมริกา หรือลิงก์อีกลิงก์หนึ่งค่ะ เป็น มาจากที่ครูเอารูปมาให้นักเรียนดูในตอนต้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพโต๊ะ ในช่วง 30 ปี หรือถ้านักเรียนสนใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงสัญญาณโทรศัพท์มือถือไทยนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นักเรียนก็สามารถดูได้ตามลิงก์นี้ค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ซึ่งประกอบด้วย 5 ปัจจัยหลักด้วยกันนะคะ ครูก็ได้อธิบายให้นักเรียนได้รู้ แล้วก็ให้นักเรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ในการ ดูว่าเทคโนโลยีต่างๆนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แน่นอนว่าสาเหตุหรือปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือความต้องการของมนุษย์เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั่นเอง นักเรียนสามารถใช้ความรู้นี้ไปใช้ในการพิจารณาปรับปรุงหรือว่าต่อยอดเทคโนโลยีให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงอาจใช้ในการคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตได้ด้วย ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจและสามารถใช้ความรู้นี้ต่อไปได้นะคะ สำหรับหัวข้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในหัวข้อต่อไป สวัสดีค่ะ